ครับถึงแล้วนะครับ วัดป่ากุดสมิงครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแม่ตะเคียนครับ ด้านหน้าเป็นแม่ตะเคียน ที่เป็นทางที่เพิ่นปริวาสกรรม ครับ ฮะ เนี่ย
ปวด
ฮะ
ปวดขึ้นที่หัวพญานาค
ครับนี่จะเป็นแดนปริวาสกรรม เส้นทางมา กราบสักการะ วัดป่ากุดสมิง ครับอันนี้ก็ทางยางเขามาข้างใน ครับที่เป็นทางยาง ขวามือก็สิเป็นป่าครับพี่น้อง ป่า ข้างในทางซ้ายมืออาจสิมีต้นไม้ค่อนข้างใหญ่ต้นไม้สูง ครับ วัดป่ากุดสมิง ครับข้างในเพิ่นก็สิมีเป็นเรือนไทยเป็นเรือนคล้ายๆกับเรือน ออกทางภาคเหนือแน่ครับ
ล้านนา
ครับสไตล์ล้านนาครับนี่ครับ นี่ครับ ครับเป็นเรือนสไตล์ ทรงล้านนาเพิ่นนะครับนี่ครับ เป็นทางย่างเดินไปเรื่อย ซ้ายมือจะเป็นป่าครับ เป็นป่าค่อนข้างสมบูรณ์ ต้นไม้ใหญ่ครับ นะครับอากาศเย็น ทางเข้าครับ อากาศร่มเย็น ร่มรื่น ครับ นี่ครับรายล้อมด้วย ธรรมชาติ วันนี้ค่อนข้างเงียบครับเป็นวัน ธรรมดาครับบ่ค่อยมีคนมาปานใด สิเงียบ บรรยากาศเงียบครับ นี่ครับถึงแล้ววัดป่ากุดสมิง ครับ ผมจะพาให้ เดินดูนะครับ อันนี้ก็องค์ นะครับองค์ พ่อเพชรนาคราชนะครับ นี่ครับ พ่อเพชรนาคราช ด้านล่างข้างๆไปก็จะเป็น พระอุปคุตนะครับ พระอุปคุตนะครับ เข้ามาทางด้านขวามือตรงเข้ามาก็จะเป็นพระประธาน ครับพระประธาน ครับถัดเข้ามาครับถัดมาเรื่อยๆครับ เป็นน้ำพุที่ทางวัดเพิ่นเฮ็ดไว้ครับ บรรยากาศครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นแม่ย่านาคีเทพประสิทธิ์นะครับ องค์สีขาวครับ องค์สีขาว นะครับถัดมาก็จะเป็น พ่อปู่ใหญ่นาคา นะครับ พ่อปู่ใหญ่นาคา ครับ ครับอันนี้รูปเหมือนท่านพ่อปู่ ครับ พ่อปู่นาคาครับ ถัดมาก็จะเป็นแม่ย่าศรีกัลยา นาคเทวีนะครับ พ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับอันนี้ก็จะเป็นองค์ใหญ่พ่อปู่ภุชงค์ นะครับตั้งตระหง่านพ่อปู่ภุชงค์ ความสวยงามของที่นี่ครับร่มรื่น นะครับร่มรื่นวัดป่ากุดสมิง ครับใคร จะมาเยี่ยมชมได้ครับที่วัดป่ากุดสมิงนะครับไม่ไกล จากสี่แยกบ้านจานมานะครับเลี้ยวซ้ายมา1 กิโลนะครับ ก็จะมาถึง สวยงามมากครับ แม่ย่าท่าน พ่อปู่ศรีสุโธครับ นี่ผมก็จะพาลอด นะครับ พาลอด เห็นความสวยงามไหมครับ ของวัดป่ากุดสมิง นะครับลำตัวของท่านจะทอดลงข้างล่าง ครับทอดยาวลง นี่ของแม่ย่าครับ แม่ย่าก็จะอยู่ข้างนี้ องค์ขาวครับท่านนี้เป็นองค์ขาว